วีอาร์ดี ดูดวงปี 2567 ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายน หรือผู้ที่มีลัคนาราศีพฤษภ สรุปการย้ายของดวงดาวสำคัญในปี 2567 ดาวพฤหัสบดีตัวแทนภพมรณะและภพลาภะของคนลัคนาราศีพฤษภ อยู่ในตำแหน่งราศีเมษ ซึ่งเป็นตำแหน่งวินาศกับดวงชะตาของคนลัคนาราศีพฤษภ ตั้งแต่ต้นปีไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2567 จากนั้นดาวพฤหัสบดีจะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งราศีพฤษภทับลัคนา ไปจนถึงสิ้นปี 2567 ดาวราหูตัวแทนภพกัมมะของคนลัคนาราศีพฤษภ อยู่ในตำแหน่งราศีมีนภพลาภะตลอดปี 2567 ดาวเสาร์ตัวแทนภพสุภะของคนลัคนาราศีพฤษภ อยู่ในตำแหน่งราศีกุมภพกัมมะตลอดปี 2567 ดาวมฤตยู ตัวแทนภพกัมมะของคนลัคนาราศีพฤษภ ทับลัคนาอยู่ในตำแหน่งราศีพฤษภไปตลอดปีจนถึงปี 2572 สรุปดวงชะตาในปี 2567 ของคนลัคนาราศีพฤษภ ดวงชะตาโดยทั่วไปคนลัคนาราศีพฤษภในปี 2567 จะดวงดีที่สุดในรอบ 12 ปีเมื่อผ่านพ้นวันที่ 30 เมษายน 2567 เป็นต้นไป โดยตั้งแต่ต้นปี 2567 เนื่องจากดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวใหญ่ฝ่ายศุภเคราะห์ยังอยู่ในตำแหน่งวินาศกับดวงชะตา โดยตำแหน่งวินาศถือว่าเป็นตำแหน่งที่อยู่เบื้องหลัง แต่อยู่ในตำแหน่งราชาโชค ดังคำกรที่กล่าวไว้ว่าราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง ดังนั้นคนลัคนาราศีพฤษภจึงได้รับการสนับสนุนในเชิงลับจากผู้ใหญ่ หรือจะได้รับภารกิจที่ต้องทำงานแบบเบื้องหลังไม่ออกหน้า ชีวิตของคนลัคนาราศีพฤษภอาจพบกับศัตรูลับหรือมีเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ โดยคนลัคนาราศีพฤษภจะรู้สึกได้ว่าดวงชะตาของตัวเองดีขึ้นบ้างแล้ว แต่ก็ยังดีไม่ถึงที่สุด เหมือนโชคดีแต่ก็บอกใครไม่ได้ จะมีความรู้สึกอึดอัดใจลึกๆอยู่ข้างใน แม้ชีวิตจะไม่ได้มีอุปสรรคเข้ามาหนักๆ แต่ก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยมีความสุขมาก แต่เมื่อผ่านวันที่ 30 เมษายน 2567 เป็นต้นไป เมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายเข้ามาทับดวงชะตา เมื่อดาวพฤหัสบดีเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่ที่ให้ผลดีที่สุดกับดวงชะตาและให้คุณตลอดในรอบ 12 ปีมีเพียงครั้งเดียว โดยดวงชะตาของคนลัคนาราศีพฤษภจะดีขึ้นในทุกๆเรื่อง ดังนั้นไม่ว่าคนลัคนาราศีพฤษภจะเจอปัญหาอุปสรรคใดๆ จะมีทางออกมีหนทางแก้ไขเมื่อผ่านพ้นวันที่ 30 เมษายน 2567 เป็นต้นไป ในด้านการเรียนและด้านการงาน คนลัคนาราศีพฤษภยังคงต้องเก็บตัวอยู่เบื้องหลังจะเหมาะสมกว่า นักเรียนนักศึกษาผลการเรียนยังดีขึ้นแต่ดีไม่ถึงที่สุด ยังมีความอึดอัดใจในเรื่องผลการเรียนหรือผลการเรียนอาจไม่ตรงกับตามที่คาดหวังไว้ ส่วนคนที่ทำงานชีวิตในการทำงานยังคงมีปัญหาอุปสรรคหรือมีเรื่องที่ไม่คาดคิดมีศัตรูลับอยู่ แต่คนลัคนาราศีพฤษภก็ยังสามารถเอาตัวรอดได้ในขณะเดียวกันคนลัคนาราศีพฤษภบางคนจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่แบบลับๆ แต่หลังจากวันที่ 30 เมษายน 2567 เป็นต้นไป เมื่อดาวพฤหัสบดีจะให้คุณกับดวงชะตา ทำให้นักเรียนนักศึกษาไม่ว่าจะเรียนหรือทำงานวิชาการใดๆ ก็จะราบรื่นขึ้น ครูบาอาจารย์ก็จะเจอครูบาอาจารย์ที่ดีสอนแล้วเข้าใจช่วยเหลือในเรื่องการเรียนได้ ส่วนผู้ที่ต้องการหาสถานศึกษาต่อหรือกำลังเลือกสาขาวิชาเรียน ก็จะได้เรียนในสาขาหรือสถานที่เรียนที่ตรงกับความคาดหวัง ในด้านการงานคนที่กำลังหางานจะเจองานที่ถูกใจ ส่วนคนที่ทำงานอยู่แล้วมีโอกาสได้รับการสนับสนุนในเรื่องความก้าวหน้าของการทำงาน มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ย้ายไปทำงานในตำแหน่งงานที่ถูกใจ มีผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนได้รับการชื่นชม ในเรื่องของหน้าที่การงาน บางคนจะมีโอกาสโยกย้ายไปทำงานแดนไกลได้ไปต่างประเทศ อุปสรรคในเรื่องการงานจะลดลงอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้คนลัคนาราศีพฤษภยังจะมีโชคลาภในเรื่องของภารกิจการงาน โดยคุณได้รับโชคลาภในเรื่องการงานนี้มาตั้งแต่ในช่วงกลางเดือนตุลาคม 2566 แล้ว เนื่องจากดาวราหูซึ่งเป็นตัวแทนในเรื่องของการงานเดินไปในตำแหน่งราศีมีน ตำแหน่งโชคลาภ และยังคงอยู่ในตำแหน่งราศีมีนนี้ตลอดทั้งปี 2567 ส่งผลทำให้คนลัคนาราศีพฤษภมักได้โชคลาภจากการทำงาน ซึ่งอาจเป็นโชคลาภในรูปแบบของเงินทอง เช่นมีคนมาให้งานที่ทำให้เกิดรายได้แบบฟลุกๆ บางคนได้ไอเดียสร้างอาชีพเสริม บางคนเก็บหนี้จากลูกหนี้ที่คิดว่าเป็นหนี้สูญไปแล้ว หรือบางคนได้โชคลาภที่ไม่ได้เป็นตัวเงิน เช่นได้งานทำที่เป็นงานง่ายๆ มีคนมาช่วยงานที่ตรงกับความต้องการพอดี คนที่หางานอยู่ก็บังเอิญมีคนมาแนะนำงานให้พอดี ซึ่งเกณฑ์การได้โชคลาภในเรื่องของการทำงานนี้ยังส่งผลดีกับคนลัคนาราศีพฤษภไปตลอดทั้งปี 2567 อย่างไรก็ตามดาวเสาร์ซึ่งอยู่ในเรือนการงานด้วยทั้งปี 2567 ก็ยังส่งผลทำให้คนลัคนาราศีพฤษภต้องมีความเครียดเหน็ดเหนื่อยกดดันจากการทำงาน แต่อย่างไรก็ตามเมื่อทำงานหนักแล้วก็ขอให้คุณมั่นใจได้ว่าจะมีโอกาสได้รับชื่อเสียงความก้าวหน้าและความสำเร็จตามมา ในส่วนด้านการเงิน ดวงชะตาด้านการเงินของคนลัคนาราศีพฤษภ เนื่องจากดาวราหูส่งผลดีในเรื่องของการได้โชคลาภ ได้โอกาสในเรื่องของการทำงานแล้วจะได้เงิน ดังนั้นคนลัคนาราศีพฤษภอาจจะมีช่องทางในการทำเงินที่มาจากงาน เช่น ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ทำให้ได้เงินเดือนเพิ่ม หรือได้โบนัสพิเศษ มีรายได้จากอาชีพเสริมที่เพิ่มขึ้น ส่วนคนที่ทำธุรกิจหรือทำอาชีพอิสระจะมีโอกาสรับงานมากขึ้น มีโอกาสขยายธุรกิจใหม่ แต่ก็ต้องทำงานหนักขึ้น เพราะมีงานเข้ามามากขึ้น แต่ก็รายได้มากขึ้น ตามไปด้วยเช่นเดียวกัน งานที่เหมาะสมสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภในช่วงที่ดาวราหูให้โชคลาภนั้น ควรทำงานที่เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิง งานธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศต่างชาติ งานที่ไม่มีชิ้นงานจริง เช่นงานซื้อขายทางออนไลน์ หรือการเป็นตัวแทนนายหน้าก็จะส่งผลดีเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวตัวแทนของโชคลาภและการสูญเสียการเดินทางไกล จะย้ายมาทับตัวตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน 2567 เป็นต้นไป จึงจะส่งผลทำให้คนลัคนาราศีพฤษภจะมีโอกาสได้รับมรดกได้ทรัพย์สินจากการสูญเสีย การมีรายได้จากเงินประกันชีวิต เงินประกันภัย ค่าสินไหมทดแทนต่างๆ และมีโอกาสได้เงินทองจากการเสี่ยงโชค การพนัน การลงทุน ที่ไม่ได้มาจากรายได้ประจำ แต่คนลัคนาราศีพฤษภต้องระวังอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันหรือธุรกิจสีเทา ยาเสพติดต่างๆ เพราะมีโอกาสหมดตัว ต้องระวังว่าถึงแม้ว่าคนลัคนาราศีพฤษภจะมีโอกาสสร้างรายได้ ทรัพย์สินเงินทองมากขึ้น แต่คนลัคนาราศีพฤษภต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่าย และพึงระวังในเรื่องของการที่จะมีเหตุการณ์ทำให้คุณต้องนำเงินเก็บออกมาใช้ และระวังการใช้เพลินจนหมดตัวอีกด้วย ในด้านความรัก ดาวอังคาร ดาวตัวแทนด้านความรักของคนลัคนาราศีพฤษภโคจรอย่างรวดเร็วไปจนถึงต้นเดือนสิงหาคม 2567 ดังนั้นความรักความสัมพันธ์ของคนลัคนาราศีพฤษภจะมีความก้าวหน้าเป็นไปอย่างรวดเร็ว และอาจเป็นเพราะในปี 2567 นั้น ดาวพฤหัสบดีย้ายมาให้การคุ้มครองดวงชะตา ทำให้ชีวิตของคุณโดยทั่วไปของคนลัคนาราศีพฤษภราบรื่นมีความสุข การเงินดีความรักจึงดีตามไปด้วย ดังนั้นคู่รักที่ยังไม่แต่งงานก็อาจมีการตกลงแต่งงานเปลี่ยนแปลงสถานะมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ส่วนคู่ที่แต่งงานกันแล้วความรักความสัมพันธ์ก็มีโอกาสที่จะราบรื่น ถึงแม้ว่าในช่วงปลายปี 2567 ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเริ่มคงที่หรือชะลอตัวลงบ้างก็ตาม ในด้านสุขภาพและอุบัติเหตุในปี 2567 ดาวพฤหัสดาวใหญ่ที่คอยคุ้มครองดวงชะตาจะส่งผลทำให้ไม่เกิดเรื่องร้ายแรงใดๆเกิดขึ้นกับตัวคุณ ส่วนผู้ที่เจ็บป่วยอยู่ก็มีโอกาสที่จะมีแนวโน้มทุเลาเบาบางไม่รุนแรง หรือได้พบแพทย์ที่ถูกกับโรคมีความคืบหน้าในการรักษาโรคดีขึ้น แต่คนลัคนาราศีพฤษภยังคงต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ การล้มป่วยจากการทำงาน หรืออุบัติเหตุจากการเดินทางไกล ส่วนภาพรวมกรอบใหญ่ในชีวิตดวงชะตาของคนลัคนาราศีพฤษภต้องอย่าลืมว่าดาวมฤตยูดาวแห่งภัยอาเพศยังกุมลัคนาคนลัคนาราศีพฤษภอยู่ไปจนถึงปี 2572 ดังนั้นชีวิตของคนลัคนาราศีพฤษภยังมีโอกาสพลิกผันได้ตลอดทั้งในด้านดีและด้านร้าย โดยด้านดีดาวมฤตยูซึ่งเป็นตัวแทนแห่งการบุกเบิกสิ่งใหม่ การปฏิวัตินวัตกรรม เทคโนโลยี สิ่งประดิษฐ์ สิ่งใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน คนลัคนาราศีพฤษภจึงมีแนวโน้มในการเปลี่ยนแปลงรูปแบบชีวิต เช่นการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย สถานที่ทำงาน อาชีพ หรืออาจมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของแนวคิด สภาพจิตใจ ทัศนคติ ความเชื่อ ความคิด สิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นในชีวิตที่จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ส่วนในด้านร้าย ดาวมฤตยูอาจเข้ามาสร้างความพลิกผันให้ชีวิตแบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ตัวอย่างเช่น ผู้ที่ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีอาจล้มละลายกลายเป็นหมดตัว บางคนอาจเจอโรคร้ายแรงที่เข้ามาสร้างความทุกข์ใจในระยะยาว บางคนมีเหตุให้ต้องนำเงินเก็บออกมาใช้จ่าย บางคนมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำมาหาได้ เปลี่ยนแปลงอาชีพที่ไม่คิดว่าจะทำเป็นต้น อย่างไรก็ตามสำหรับดวงชะตาในปี 2567 นี้ เป็นปีที่ดาวพฤหัสบดี ย้ายมาคุ้มครองดวงชะตาของคนลัคนาราศีพฤษภอย่างโดดเด่น ดังนั้น ดาวพฤหัสบดีจะคอยคุ้มครองดวงชะตาให้คุณรอดพ้นจากสิ่งร้ายๆต่างๆ และเป็นปีที่คนลัคนาราศีพฤษภจะมีความสุขประสบความสำเร็จอันโดดเด่น โดยเฉพาะหลังจากวันที่ 30 เมษายน 2567 เป็นต้นไป